แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 12 มีนาคม 2567 เราจะมาอัปเดตวาระประชุมครม.ในวันนี้นะคะ โดยกระทรวงการคลังชงภาษีหนุนโทเค็นดิจิทัลแก้บุกรุกที่ดินรถไฟ โดยในวันนี้นายสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรีจะเป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.แทนนายกรัฐมนตรีซึ่งติดภารกิจเดินทางเยือนสาธารณรัฐฝรั่งเศสอย่างเป็นทางการและกิจกรรมคู่ขนานณกรุงปารีสเมืองคานสาธารณรัฐฝรั่งเศสนะคะและเยือนสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีอย่างเป็นทางการและกิจกรรมคู่ขนานณกรุงเบอร์ลิน สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีระหว่างวันที่ 7-13 มีนาคม 2567 สำหรับวาระสำคัญที่น่าสนใจของหน่วยงานต่างๆซึ่งจะเสนอเข้ามายังที่ประชุมครม.พิจารณานะคะอาทิกระทรวงการคลังเสนอมาตรการภาษีเพื่อส่งเสริมการระดมทุนด้วยโทเค็นดิจิทัลเพื่อการลงทุนโดยออกเป็นร่างพระราชกฤษฎีกาตามความในประมวลรัษฎากรว่าด้วยการยกเว้นรัษฎากรส่วนคณะกรรมการกฤษฎีกาเสนอขอผ่อนผันมติครม.เรื่องการออกเลขที่บ้านชั่วคราวให้กับผู้บุกรุกในเขตที่ดินของการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.ด้านสำนักคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนเสนอแนวทางพัฒนาบุคลากรภาครัฐปี 2566 ถึง 2570 นะคะเช่นเคยนะคะก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมส่งกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ มาดูวาระพิจารณาอื่นๆนะคะกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เสนอการต่ออายุวงเงินกู้เบิกเงินเกินบัญชีกับธนาคารออมสินวงเงิน500ล้านบาท โดยกระทรวงการคลังค้ำประกันเงินต้นและดอกเบี้ยกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เสนอขออนุมัติและขอรับการสนับสนุนงบประมาณโครงการบริบาลและคุ้มครองสิทธิผู้สูงอายุในชุมชนภาคใต้กระทรวงยุติธรรมเสนอการจัดทำข้อสงวนเพื่อเข้าเป็นภาคีอนุสัญญาระหว่างประเทศว่าด้วยการคุ้มครองบุคคลทุกคนจากการบังคับให้หายสาบสูญกระทรวงยุติธรรมเสนอความเห็นปฏิญญาว่าด้วยการเร่งรัดและเสริมสร้างความเข้มแข็งในการรับมือระดับโลก ต่อภัยคุกคามยาเสพติดสังเคราะห์และขอความเห็นชอบการเข้าร่วมเป็นสมาชิกแนวร่วมในการรับมือภัยคุกคามจากยาเสพติดสังเคราะห์ระดับโลกกระทรวงยุติธรรมเสนอการรับรองร่างเอกสารผลลัพธ์การประชุมคณะกรรมาธิการยาเสพติดสมัยที่ 2567 และการขอความเห็นชอบร่างถ้อยแถลงระดับรัฐมนตรีและการประกาศคำมั่นในนามประเทศไทยตามเอกสารแนวคิดข้อริเริ่ม Pledge Get Action ของประธานคณะกรรมาธิการยาเสพติดสมัยที่ 67 ในห้วงการประชุมระดับสูงของการประชุมคณะกรรมาธิการยาเสพติดสมัยที่ 67 นะคะ มาดูวาระเพื่อรับทราบนะคะ กระทรวงคมนาคมเสนอร่างกฎกระทรวงออกความตามในพระราชบัญญัติเรือไทยพุทธศักราช 2481 กระทรวงมหาดไทยเสนอร่างประกาศกระทรวงมหาดไทยเรื่องการใช้บังคับผังเมืองรวมจังหวัดอุบลราชธานีแก้ไขเพิ่มเติมกฎกระทรวงให้ใช้บังคับผังเมืองรวมจังหวัดอุบลราชธานีปี 2558 กระทรวงมหาดไทยเสนอร่างประกาศกระทรวงมหาดไทยเรื่องการให้ใช้บังคับผังเมืองรวมชุมชนหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานี กระทรวงศึกษาธิการเสนอผลการพิจารณารายงานการพิจารณาศึกษา เรื่องการศึกษาเพื่อแก้ปัญหาความยากจนและลดความเหลื่อมล้ำกรณีศึกษาองค์ความรู้และแนวคิดจากประสบการณ์ของต่างประเทศสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีและสาธารณรัฐเกาหลีของคณะกรรมาธิการการแก้ปัญหาความยากจนและลดความเหลื่อมล้ำ เดิมวุฒิสภานะคะสำนักงานตรวจการแผ่นดินเสนอขออนุมัติก่อหนี้ผูกพันข้ามปีงบประมาณรายการค่าเช่ารถยนต์ประจำตำแหน่งของผู้ตรวจการแผ่นดินระหว่างเดือนเมษายน 2567 ถึงเดือนมีนาคม 2572 ระยะเวลา 60 เดือนหรือ 5 ปีนะคะสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐเสนอมาตรการในการแก้ไขปัญหาการทุจริตแบบบูรณาการประจำปีงบประมาณ 2568 คณะกรรมการข้อมูลข่าวสารของราชการนะคะเสนอการแต่งตั้งกรรมการวินิจฉัยการเปิดเผยข้อมูลข่าวสารท้ายสุดวุฒิสภาเสนอรายงานการพิจารณาศึกษาเรื่องการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลและปัญญาประดิษฐ์เพื่อพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษาของคณะกรรมาธิการการศึกษาวุฒิสภาสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาเสนอร่างพระราชกฤษฎีกาปิดประชุมรัฐสภาสมัยประชุมสามัญประจำปีครั้งที่ 2นี่คือวาระประชุมครม.ในวันนี้ 12 มีนาคม 2567 นะคะ